บทความรณรงค์ป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ตอนรูปแบบการค้ามนุษย์ การค้ามนุษย์และการบังคับใช้แรงงานมีให้เห็นได้หลายรูปแบบ เกิดขึ้นในประเทศไทยและต่างประเทศ โดยมุ่งไปที่การแสวงหาประโยชน์ทั้งงานบริการ สื่ออนาจารหรือเกี่ยวกับเรื่องขูดรีดทรัพย์สิน ถ้าไม่อยากตกเป็นเหยื่อต้องรู้เท่าทันและป้องกันตนเอง รูปแบบการค้ามนุษย์ที่พบในประเทศไทยมีหลายประเภท ได้แก่ การเอาคนไปเป็นทาสหรือทำงานบริการเยี่ยงทาส การบังคับให้เป็นขอทานเพื่อหาเงินส่ง การค้าอวัยวะมนุษย์ การนำคนไปผลิตเผยแพร่ หรือใช้เป็นวัตถุสำหรับสื่อลามกอนาจาร การใช้ประโยชน์ทางเพศในรูปแบบอื่นๆ และการขูดรีดสมบัติ หรือทรัพย์สินจากบุคคล พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พุทธศักราช 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ได้วางหลักความผิดฐานค้ามนุษย์ประกอบด้วย 3 องค์ประกอบสำคัญ คือ มีการกระทำเข้าข่ายเป็นธุระจัดหา ซื้อขาย จำหน่าย พามาจาก หรือส่งไปยังที่ใด หน่วงเหนี่ยวกักขัง จัดให้อยู่อาศัย หรือรับไว้ซึ่งบุคคลใด มีวิธีการคือข่มขู่ ใช้กำลังบังคับ ลักพาตัว ฉ้อฉล หลอกลวง ใช้อำนาจโดยมิชอบ ใช้อำนาจครอบงำ ด้วยภาวะอ่อนด้อยทางร่างกาย จิตใจ การศึกษา หรือขู่เข็นว่าจะใช้กระบวนการทางกฎหมายโดยมิชอบ หรือโดยให้เงินหรือผลประโยชน์อื่นแก่ผู้ปกครองหรือผู้ดูแล เพื่อให้ความยินยอมในการแสวงหาประโยชน์จากบุคคลที่ตนดูแล และมีวัตถุประสงค์เพื่อการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ การค้ามนุษย์จะไม่มีความผิดเลยหากว่าขาดเจตนาในการกระทำ ซึ่งก็คือเจตนาที่จะแสวงหาผลประโยชน์ หรือผลกำไรจากบุคคลที่ตนเป็นธุระได้จัดหาหรือพาไป กล่าวคือผู้ที่ทำการเป็นธุระจัดหาบุคคลใดๆ หรือนำพาบุคคลใดๆ จะต้องมีเจตนาแสวงหาประโยชน์ ซึ่งอาจจะเป็นจำนวนเงินหรือทรัพย์สินอื่นใด ที่จะทำให้ตนได้จากการเป็นธุระจัดหา และการนำพานั้นๆดังนั้นไม่ว่าบุคคลใดที่เข้ามาเกี่ยวข้องในขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง โดยกระทำทั้งที่รู้และเจตนาเพื่อแสวงหาประโยชน์ต่อผู้เสียหาย ย่อมมีความผิดฐานค้ามนุษย์ด้วยกันทุกคน ทั้งนี้การแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากการค้ามนุษย์ หากกระทำโดยรู้และเจตนา เพื่อนำตัวผู้เสียหายเป็นเครื่องมือไปแสวงหาประโยชน์จากการทำงาน หรือน้ำพักน้ำแรงของผู้เสียหาย ด้วยการกระทำและวิธีการอย่างไม่เป็นธรรมการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายเป็นการกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร รายงาน